สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ นี่วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ วันที่ 15 วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้รวมเซียนคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เหมือนเดิมนะคะ รวมเซียนมาฝาก แนวทางจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ มีสองคลิปนำกันคือเก่าค่ะ แล้วก็มีแนวทางฮานอยของพ่ออาจารย์พงษ์พารวยค่ะ เพิ่นฝากแนวทางมา เพิ่นว่าอยากฝากคุณผู้ชมนำว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม เป็นฮานอยนะคะ ฮานอยทุกวันเลย เข้าทุกมื้อ อยากให้คุณผู้ชมได้ม่วนว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยฝากมาว่าเอาเป็นแนวทางเด้อว่าซั่น จินตนาก็เลยว่าอยากลงให้เพิ่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าทุกมื้อค่ะ เสียงเพลงดังๆ อยู่ในบ้านตรงข้ามนี่ค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ เสียงดังมาก มันบ่สามารถสิลงได้ค่ะ เพราะว่าย้านผิดกฎเนาะค่ะ กลัวผิดกฎของ YouTube เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงค่ะ เปิดดังมาก ปานเปิดคอนเสิร์ต ก็เลยลงบ่ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะคุณผู้ชม อุตส่าห์ตื่นมาแต่ตี 4 ว่าจะลงแนวทาง เขาก็ตื่นแต่เช้า เปิดแต่เช้าคือกัน นี่เพิ่งเงียบค่ะ ไปไหนไม่รู้ เพิ่งเงียบ ก็เลยเป็นอุปสรรคจักหน่อยนะคะ ย่างเลาะป่าต้นถั่วน้องปลูกไว้ค่ะคุณผู้ชม ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว งามงาม เพิ่งใส่ปุ๋ยมื้อวาน คือเห็นใบเหี่ยวใบสองใบ เหี่ยวเพราะหยัง เหี่ยวเพราะหยังค่ะ เขามาเอี่ยวใบมั้งเนี่ย แล้วมันขาด เครือขาด ค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางจากการคำนวณค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ กำลังออกดอก ฝากคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางซื่อๆค่ะ เวลาเบิ่งกะวิเคราะห์ไปนำค่ะคุณผู้ชม แนวทางมันมีขึ้นมีลง มันมีปรับไปปรับมาอยู่ ลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาก็บ่คิดว่า 9 จะมาเนาะ ก็มาคือเก่า 3 มารัวๆเลยค่ะ สี่งวด สี่งวดติดแล้วค่ะ 3 งวดนี้คิดว่าสิมาอีกบ่ค่ะคุณผู้ชม ปกติมาแค่ 2 1 ถึง 2 เท่านั้น ไม่มาสองครั้ง อันนี้ 3 มาสี่งวดติดเลยค่ะ ติดๆเลยค่ะ มาตั้งแต่ 73 83 83 แล้วยังอีกล่ะค่ะคุณผู้ชม แล้วเพิ่งยังมามีอีกเมื่อวานนี้อีกแล้ว ยังมี 34 03 ค่ะ ติดติดกันมาเลยเนาะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางแล้วก็แนวทางมีเข้ามีหลุด คุณผู้ชมก็ยังบอกว่า มีคอมเมนต์มาว่ายังรออยู่เนาะค่ะ แนวทางของจินตนาค่ะ เดี๋ยวลงให้แล้วเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้มันๆ ปังๆ นะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ จินตนาก็บ่มีคำใดสิให้ได้หลายมากไปกว่าคำว่าขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชม ของวันที่ 15 วันศุกร์นี้นะคะ เซียนอ้ายให้วิ่ง 6 กับ 7 ค่ะ เลขติด 6 กับ 7 มี 4 5 2 แล้วก็ 0 จับคู่ค่ะ มีทั้งหมด 2 ตัว 8 คู่ค่ะ จับคู่ 2 ตัว 8 คู่ มี 46 74 56 72 62 57 60 แล้วก็ 50 ค่ะ เด่นเดินดี งวดนี้ตรงกันกับของเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา 1934 มี 4 อยู่ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 4 แต่ตัววิ่งเนาะค่ะ เข้าแค่ตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม จับคู่บ่เข้าค่ะ ตัววิ่งผ่านค่ะ แต่จับคู่ไม่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เซียนอ้ายนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนะคะ แล้วก็หนุ่มภูพานนะคะ <coughs> หนุ่มภูพานของวันนี้นะคะ คุณผู้ชม ของวันนี้ค่ะ วันนี้ให้ 5 6 8 7 ค่ะ 6 7 8 ตรงกับของแอดจินค่ะ คุณผู้ชม 6 7 8 ตรงกันนะคะ ของเพิ่นมี 5 มาเพิ่มนะคะ แต่ไม่รู้จะตัวไหนมาค่ะ คุณผู้ชม คือสี่ตัวนี้มาได้ 1 ถึง 2 ตัว บางครั้งก็สามตัวค่ะ จับคู่บางครั้งเข้าบางครั้งไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม ถ้ามีโตจับใส่ก็จับใส่ได้นะคะ เพิ่นให้มาแล้วเป็นแนวทางค่ะ คือมาทุกงวดเลยค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่างวดก่อนหลุด <laughs> งวดก่อน คืองวดวันพุธค่ะ เอ้ย งวดวันจันทร์ค่ะ วันพุธเข้า 4 นะคะ 1934 เข้า 4 ค่ะ เอา งวดนี้กะ 46 26 06 66 ค่ะ คุณผู้ชม 66 งวดก่อนมาแล้วเนาะ งวดนี้จะมาอีกไหมค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าสงสัยเพิ่นมา 6 แน่ๆ เลยค่ะ คงเด่น 6 นั่นแหละ เอา มักตัวใดก็เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ หนุ่มภูพานนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนะคะ เด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดี วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ เด่นเดินดี 6 7 8 ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเทียบใส่กับของหนุ่มภูพานนะคะ งวดนี้มาตรงกันเลยค่ะ มาตรงกันเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นของงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีเข้า 3 กับ 4 ค่ะ 3 กับ 4 มาด้วยกันเลยค่ะคุณผู้ชม ได้ 2 3 4 3 กับ 4 มาด้วยกัน สำหรับผู้ใดที่บ่แน่ใจนะคะ ที่เขามาเบิ่งใหม่ ก็ย้อนไปดูได้นะคะคุณผู้ชม ของวันพุธค่ะ นะคะ แล้วก็งวดก่อนๆ พุ้นกับเขาค่ะคุณผู้ชม อันนี้เด่นเดินดีเนาะ หนึ่งตัวมา 1 ถึง 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม 1 2 3 เนี่ย สามตัวนี้มา 1 ถึง 2 ตัวค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาว งวดนี้ 15 สิงหาคม ให้ 7 กับ 9 เป็นตัววิ่งค่ะ 7 กับ 9 เป็นตัววิ่ง แล้วก็จับคู่ค่ะ มี 79 90 71 91 70 01 ค่ะ ของยายนางไปใส่ละ ยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาเข้า 34 อยู่เด้อ ใส่ละค่ะคุณผู้ชม 7 กับ 9 ไปได้ทั้งบนและล่างเด้อค่ะ มี 79 71 70 90 91 01 ค่ะ งวดที่ผ่านมา เข้าตัววิ่ง 4 แล้วก็จับคู่ค่ะ 34 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม ผลออก 1934 ออก 934 นะคะ แล้วก็เข้าตรงๆ เลยค่ะ ของยายนางปกติก็เดินดี สูตรนี้เดินดีค่ะคุณผู้ชม แต่ก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะนะคะ เป็นแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทาง ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ดูค่ะ ต่อไปเป็นของแอดจินเองค่ะคุณผู้ชม แอดจินวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ แอดจินให้วิ่ง 8 กับ 1 นะคะ 8 กับ 1 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ จับคู่ 85 87 89 16 17 15 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของมื้อนี้ค่ะ <coughs> สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเห็นแนวทาง มาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดู เพลิดเพลินในการดู แล้วก็มีเพลิดเพลินไปกับการรับเงินรับทอง มีความสุขนะคะ เงินทองอย่าขาดใช้ ความสุขอย่าได้ขาดเนาะคะ ทั้งใจและกาย ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ